สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมโนแลนครับวันนี้อยู่ในเกม Wrong Floor หรือว่าผิดชั้นนะครับผมคนสร้างเดินจากเกมเดฟผาดไทยนะครับผมที่ผมเล่นไม่จบเพราะว่าแม่งโคตรสยองเลยไอ้เชี่ยอย่าลืมเดี๋ยวนี้ผมก็จะมาเล่นให้จบว่าผมจะเล่นให้จบนะครับผิดชั้นแต่แม่งสยองมากเพราะภาพแม่งสมจริงเกินผมแม่งจะจะอ้วกงั้นก็ลืมฝากกด subscribe และกดไลค์และไม่พลาดคลิปใหม่ของผมแล้วก็ let's go ไปกันเลย ไปให้ใช้ลิฟต์ด้วยนะ ปัญหาคือให้ใช้ลิฟต์ไง You better use elevator โอเคโหมึงจะ สมจริงไปไหนนะมึงเห็นยันเท้าเลยเหรอ ไอ้เหี้ย จะไปชั้นไหนอะ สิบโมง โอเค สัตว์ เฮ้ย ไม่ลงมาชั้นหนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มันชั้นชั้นศูนย์หรือเปล่า เหี้ยช่วยกูด้วย ยึดแม่ โอ้ ไม่มีคนตาย คุณครับ เน่ามาหลายวันแล้วด้วย เฮ้ยนี่ไง อะไร เฮ้ย เหี้ยอะไรอ่ะ โอ้ลูกพี่มันมืดเป็นไปไหมอ่ะ เอามาทางเดิมไอ้เหี้ยเดินวนกลับทางเดิมเฉย อุ้ย โอเคสว่างขึ้นเยอะ หืม หืม อ้า เฮียเฮียว้าวติงนิ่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 ง หืม โอ้ โอ้คูบา คูบาคือทำกันหุ่นแรงแท้ล่ะ ไอ้เหี้ย อ๋อ อ๋อ โหพอวิ่งแล้วแม่งไฟแม่งหล่นอีก ให้กูมองให้กูส่องพื้นหรือไงหรอ โอ้โห โอ้ยอย่าบิ้วดิ อะไรอ่ะไม่รู้กูไม่อยากอ่านแล้วมันน่าจะเป็นคนบ้าวะ เฮีย ตลกกับมึงมากมั้งเนี่ยมันมีคนอยู่อ่ะน่าจะเป็นคนบ้าแหละผมว่า ต้องหาโอ้ ไอ้เหี้ย พี่โย่งแบบสมจริงไอ้สัตว์ พี่โย่งแบบสมจริงไอ้เหี้ยต้องกลับว่ะ <laughs> ไม่แม่งเดินแอนตูดได้เหี้ย มันจะเป็นนักล่ารอยยิ้มกูปะเนี่ยไอ้เหี้ย โหล นักล่ารอยยิ้ม Post behind the cabin มีไหมไม่มีกูกินไปก่อนเผื่อมี หายไปไหนอะ หายไปไหนอะ โหเพื่อนทุกคนแม่งโคตรมืดเลยว่ะแป๊บนึงนะ กูจะอ้วก อยู่ข้างหลังคาเบตเหรอมันคือเหี้ยอะไรมันเอามันไป behind the red cabinet ข้างหลังข้างหลังอะไรแดงๆอ่ะ สักอย่าง ข้างหลังตู้แดง โอ้โหต้องกลับทางนั้นเหรอ เย็ดแม่ เดี๋ยว มึงจะบิ้วหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอ เหี้ยสยองนะเว้ย อะไรยี่มึงจะบิ้วอะไรเยอะแยะเนี่ยมันไง ศูนย์หกหกหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์อ้าวไม่มีโอเคไม่มีไม่มีกูตะโกนไว้ก่อนเผื่อมี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์หนึ่งเก้าเก้าศูนย์หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ one nine nine ซู zero โซ มันอยู่ one nine nine ซู zero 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 พี่โยงพี่โยง RealLife ไอ้เหี้ย โอ้บิวอะไรเยอะแยะนี่อ้าเออเหี้ยไปแล้ว you see you again อะไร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 เสียงอะไร อะไร อะไรอะ อะไรมันมาแล้วเหรอ มันอยู่หลังกูเลยอะ ไม่ ไอ้เหี้ย มีระเบิดไหมปืนก็ได้ โหมีแต่แม่มึงโคบา อ๋ออย่า จิตแม่ห้องแดง ความเป็นคนในตัวกูบอกว่าไม่ดี อ๋อ เปิด อ่า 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 เฮีย มองทำคุยอะไร โอ้ยอย่ามองกูดิ ไปแล้ว เฮีย คุยกันได้พี่โย่งเราคุยกันได้ we can talk we can talk we can talk ไปกันก็ได้ ไอสัตว์ อ๋อไอ้เหี้ยมีหาคิไอ้เหี้ยนี่มีหาคิ ไอ้เหี้ยนี่มีหาคิ อ๋อ อ๋อ โอ้ ไอ้เหี้ย อ่า จบยัง จบแล้ว จบแล้วใช่ไหม ยังไงอย่างอื่นก็อย่าลืมฝากกด subscribe แล้วกดไลค์ในพาร์ทคลิปใหม่ของผมมันขึ้นมาข้างล่างแล้วยังไงก็ see you again tomorrow เจอกันวันพรุ่งนี้ครับโอ้โหแม่งโคตรสยองเลยไม่อยากจะพูดไม่จะพูดอะไรละแม่งเอ้ยยังไงลืมฝากกด subscribe ครับผม see you เจอกันครับผมบ๊ายบายไปอยู่ เฮ้ยอย่าลืมที่จะแท็กมือไอ้